แต่นั้นหลังวันนี้เราเจออะไร
น้ำมันลึกจริงๆแล้วปลามันไม่ได้ใหญ่แต่ว่าต้องใช้รอกใหญ่ๆเงี้ยเพราะน้ำมันลึกไง แล้วดูดิมาแล้วพี่แก อะไรครับเนี่ยจะบอกกะลีซี่นะ
เปี้ยเปี้ยเด็ก
เปียป่ะ
เปี้ย เปี้ย
โอ้โหใสสวยอีกแล้ว
เปี้ย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยข้างปานข้างปาน
โอ้โห
มาดูกัน
ข้างปานครับ
ราคาเป็นไง
รึบโอ้โหโอ้โหแต่
โอ้
แต่ อ่าสวัสดีครับผู้กิจวันนี้อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับวันนี้ Fishing Gear พาท่านผู้ชมมาเที่ยวทะเลนะครับอยู่บนเรือกัปตันแก่ลงเรือที่พัทยานะครับแล้ววันนี้เอาอุปกรณ์จาก บริษัท Rigger นะครับมาใช้งานด้วยนะครับก็เป็นรอก trolling ตัวนี้จะเป็นรอกเอ่อ ATTAKER MACKEREL นะครับที่เห็นอยู่ในมือผมเนี่ย นะครับเป็นรุ่น สามสิบ ดับเบิลยู สามสิบ ดับเบิลยู มาดูรูปทรงกันเลยดีกว่านะครับนี่รอบข้างเห็นไหม รูปทรงสวยงามทันสมัยนะครับปกติเนี่ยมันจะมีตัวเกียร์สายด้วยแต่ตัวเนี้ยถอดออกมานะครับถอดถอดออกนะครับก็เป็นเป็นตัวที่ผมไปเอาจากบริษัทมาทดลองใช้งานนั่นแหละ นะฮะมาดูกันว่า ความน่าใช้เป็นแบบไหนนะครับตัวเรือนนะดูทันสมัยมากๆเลยเป็นตัวเรือนกาไฟนะครับตัวเรือนกาไฟแล้วก็มือหมุนเนี่ยเป็นจะเป็นแบบเลื่อนได้เห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะเป็นแบบเลื่อนรูได้เราจะต้องการให้แขนมันยาวขึ้นเราก็เลื่อนปรับไปที่รูนี้เห็นไหมครับ นะฮะ ก็ มีคลิกเสียงนะครับตรงนี้ตัวนี้มีคลิกเสียงด้วยสีดำดุนะครับเบรกเนี่ยเป็นระบบเบรกแบบ เอช ที หนึ่งร้อย แล้วก็ลูกปืนเนี่ยเป็นลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มแน่นอนครับเฟืองนี่แข็งแรงทนทานนะฮะก็เรียกได้ว่ารอกตัวนี้น่าใช้งานมากๆเกือบลืมบอกไปรอกตัวนี้เขาบอกเป็นเอ่อรอบน่าจะอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสี่ราวๆนี้ นะฮะก็น่าใช้งานราคาเบาเดี๋ยวผมมาบอกราคาตอนท้ายกันดีกว่าตอนนี้เอ่อขอพาเพื่อนๆไปดูก่อนดีกว่าว่าเวลาใช้งานจริงโดนปลาอะไรกันมาบ้างนะครับวันนี้ไม่รู้จะโดนปลาใหญ่มั่งไหมนะฮะแต่ก็เอามาใช้งานจริงให้ดูกันนะครับดูว่ามันน่าใช้ยังไงนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้เรามาถึงหมายกันแล้วนะครับ ก็มาดูพี่แก่ตอนนี้ลงเหยื่อเป็นเหยื่อหมึกเป็นนะครับ นี่นะฮะสายหน้าวันนี้เราใช้ถึงห้าสิบปอนด์เลยพี่แก่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นี่ฮะ
หวังให้ช่อนนะสัตว์ใหญ่
หวังสัตว์ใหญ่นะจริงๆสัตว์อะไรก็เอาฮะ บางครั้งอ่ะบางครั้งอ่ะสัตว์ใหญ่ไม่โดนเราก็อาจจะโดนสัตว์เอ้ย ใช่ไหมฮะ กินแล้วหลุดเนี่ยนี่รอก mackerel ใส่สายสามสิบปอนด์นะครับ
อะไร
ดูตะกั่วดิวันนี้ตะกั่วนี่ลูกครึ่งโลไม่อยู่เนี่ย หมายเนี่ยทั้งน้ำลึกด้วยแล้วก็น้ำแรงด้วยวันนี้เลยต้องใช้ตะกั่ว ตะกั่วใหญ่หน่อย แล้วก็ต้องสองลูกเลยดูดิฮะ
เดี๋ยวเอาลีดออกก็ได้นั่นมันลีดเบ็ดสามตัว
เอาละครับ คนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมต้องใช้รอกใหญ่ๆอย่างนี้แม่งน้ำมันลึกอะแล้วแรงอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบสายเล็กๆสิบกว่าปอนด์แล้วโดนตะกั่วแบบนี้ไปมันก็เอาไม่อยู่แล้วนะสายอะ แค่วัด วัดแรงๆก็ขาดนะขาดสายพี่แก
ใช่ตะกั่วหนัก
นะเพราะนั้นเวลาเรามาลง มาตกปลาหน้าดินอย่างเงี้ยมันต้องใช้รอก trolling แบบนี้ครับตัวนี้ถ้ามองด้วยตาเนี่ยก็จะประมาณสักสามโอนะไม่น่าเกินสี่โอ ถ้าเป็นไซส์นะ
เริ่มเบาหน่อย
นี่นะฮะลงถึงพื้น
น้ำน้ำเริ่มเบาหน่อยแล้ว
ลงถึงพื้นแล้วก็อย่าลืมใส่กิ๊กเสียงนะครับแล้วก็กรอขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะโดนปลาอะไรสำหรับวันนี้
น้ำเริ่มเบาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วพี่แกวัดแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ตัวใหญ่ไหม
ไม่อยากเอาสูงกัน
เอาเอาสู้สู้มา
ไปเสียมกัน
จัดให้
เดี๋ยวก็ปล่อย
โอ้ยเอาแล้วครับพี่แกวัดแล้ว วัดติดแล้ว
อะไรครับเนี่ยวันนี้เราใช้อะไรครับนะ
เอ้ยเดี๋ยวนี่ อืมไม่หนักครับตัวนี้น่าจะเป็นไอเปียเหมือนเดิม
อืม
เปีย
วันนี้เราอยู่กับรอกอะไรครับเนี่ย
แมคเครลครับ
เร็วนะครับ
ถ่ายแนวตั้งดีกว่า เออ
มาดูกันว่าลุ้นกันนะฮะกับน้าหลังวันนี้เราจะเจออะไร
น้ำมันลึกจริงๆแล้วปลามันไม่ได้ใหญ่แต่ว่าต้องใช้รอกใหญ่ๆเงี้ยเพราะน้ำมันลึกไง แล้วดูดิมาแล้วพี่แก อะไรครับเนี่ยจะบอกกะลีซี่นะ
เปียเปีย
เปียป่ะ
เปีย เปีย
โอ้โหใสสวยอีกแล้ว
เปีย
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ยข้างปานไอ้ข้างปาน
โอ้โห
มาดูกันมาดูกัน
อะไรนะ
ข้างปานครับ
ข้างปานแล้วหน้าตาเป็นไง
ปึ๊บนี
รึบโอ้โหโอ้โหแต่
่
ปานมีปาน
แต่
ปานแต่ใหญ่ครับ
โอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากเลยข้างปานตัวนี้นี่ถือว่าไซส์สวยอยู่
เอาปาน
นี่นะฮะ ข้างปานตัวนี้นี่ดูดีๆนี่ ผมว่านะครับอ่างเกยบางตัวอายเลยเนี่ย
เฮ้ยมีอะไรมันมาด้วยนะนะนะดูนี่มีตัวอะไรมา
นี่ไอ้เหาไอ้เหา
อ๋อไอเหาอ๋อที่มันเกาะเกาะตามปลาใช่ไหม
เออนี่ฮะนี่ฮะ
มาเลยผมไม่เม็ดยาวเอาสั้นสั้นไม่เอา
เฮ้ยสายอยู่ข้างบนนี้ อ่านี่อยู่นี่นะสายมันอยู่นี่มา
เอาแล้วครับแหมแมคโครเรลโดนแล้ว
อะไรนะมันเร็วนะมา
นี่ให้นายแบบจากตักโมเดลลิ่งมาอัดให้นะฮะ
มาลองดูดิฮะ โอ้โหอะไรเนี่ย
อืม
มาลองดูมาลองดูว่าคืออะไร
อุ้ยน้ำน้ำก็ลึกนะฮะแล้วก็แรงด้วยวันนี้
มาลุ้นกันนะ
แล้ว
โอ้โหปลาดิ้นดิ้นหนักมาก
ใส่ ตะกั่วนี่เกือบโลเนี่ย
โอ้โหมานะมาดูกัน
ดูเลย
ปลาอะไรปลาอะไรมาดูกันเลย
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้
เอา เอาเห็นยังอ่ะ
ปลาทะเลป่ะ
ถูกเลย
ปลาทะเลนะ วันนี้เราอยู่กับไตแก่แล้ววันนี้ ดูไตแก่พามาเจออะไรวันนี้
วันนี้แมคคาเรลเราเอาตัวเกียร์สายออกไปนะครับ
โอ้โห เราต้องลำบากใช้นิ้วเกียร์อยู่นะฮะตอนนี้
ปกติก็ชอบใช้นิ้วไม่ใช่เหรอปกติเราใช้นิ้วเกียร์เกียร์อะไรอยู่แล้วมันก็ปกตินี่นะ
ยาก
อันนี้เกียร์นั่นเกียร์ คนละอย่างตับ เกียร์กับเกียร์ไม่เหมือนกันนะ ได้แล้วเหรอโอ้ไม่ธรรมดา
ลองดูว่าคืออะไรนะครับมาลุ้นกัน
เพลงมาเพลงมา
มาครับมาเลยมาดูกัน
เกียร์เปล่า
อะไรเนี่ย
มาเร็วครับไปครับ
จริงๆอ่ะบางทีปลาใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้แต่ถ้าน้ำลึกๆมันต้องใช้รอกที่แบบว่าจุสายได้เยอะๆ
มาดูว่าจะอะไร อ่าใช
แล้ว
่
จุสายสามสิบปอนด์เนี่ยโอ้โหได้สักสามร้อยอะไรเงี้ยนะ
ใช่ ใช่นะ
บางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวปลาเล็กหรือเปล่าพี่ เล็กเล็กใหญ่เราต้องถ้าใช้คันเล็กๆก็ลงไม่ได้นะชุดเล็กๆอ่ะรอกเล็กๆอ่ะ
มาแล้วนะปลาอะไรไม่รู้
มีขาวมาเลยครับเนี่ยดูดิ
ขาวเลย
ไเปียใหญ่
เอ้ย
ใหญ่
โอ้ยปลาดีเว้ยปลาดี ปลาดี
อุ้ยสายใหญ่ไหนรักเลยโอ้โหไหนจับหางดิจับหางดิ
เดี๋ยวกดสายก่อนนะฮะขึ้นมาแล้ว
อือ เฮ้ยทำไมปลาตัวนี้หางหางมาทีทีอ่ะ
ไม่ใช่แล้วมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อันนี้อะไรนะโฉม ไอเปีย
เมื่อกี้ไงปลาอะไร
ไอเปียไอเปียแต่ตัวนี้ใหญ่
ไอ้เพี้ยนะครับ
นะฮะ
นี่ฮะ แค่เร็วมาเลย
นี่แหละครับฝีมือเลยนะครับ
นี่ฮะ
อืม อ่ะวันนี้ก็ได้เห็นผลงานของรอกตัวนี้กันไปแล้วนะครับสำหรับ ATTAKER Mackerel ตัวนี้ นะฮะก็รหัส สามสิบ ดับเบิลยู สามสิบ ดับเบิลยู ลืมบอกไปว่าระบบเบรกเป็นระบบ Star Drag ตัวนี้นะครับ Star Drag แล้วก็ขนาดจุสายเนี่ยเมื่อกี้ก็ลืมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่าจุสายได้เท่าไหร่บ้างเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูตรงนี้เลยดีกว่าวันนี้ผมใส่สายสามสิบปอนด์มานะครับใส่มาถ้าเต็ม spool ก็จะอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบหลานะฮะประมาณนี้ นะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าความน่าใช้งานของรอกรุ่นนี้นอกจากจะรูปทรงทันสมัยแล้วแข็งแรงทนทานแล้วเนี่ยราคายังเบาอีกด้วยราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย เองนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่รวมถึงราคาเนี่ยก็โดยรวมน่าใช้งานมากสนใจก็สอบถามจากร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ เลยกับท่านแก่ด้วยนะครับพามาหาผลงานให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วก็ขอบคุณบริษัทลิกเกอร์ที่เอา mackerel ตัวนี้มาให้รีวิวกันกลางทะเลด้วย นะครับครั้งหน้าฮุกอิทจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวอุปกรณ์ตกปลาจะอย่างไรติดตามชมได้ในเพจของฮุกอิทอย่าลืมไป subscribe กันใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวและสาระดีๆก่อนใครวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ